สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกัน วันที่ 15 สิงหาคม 2566 มีรายงานข่าวนะครับว่ากระทรวงกลาโหมของจีนนั้นได้มีการระบุในถ้อยแถลงเมื่อวันที่ 14 สิงหาคม 2566 ว่าทางด้านพลเอกลี่ชางฟู่จะเข้าร่วมการประชุมด้านความมั่นคงนานาชาติที่ประเทศรัสเซียเป็นเจ้าภาพและขึ้นกล่าวสุนทรพจน์จากนั้นจะมีการพบปะหารือเนี่ยครับกับคณะผู้นำของกระทรวงกลาโหมรัสเซีย ในส่วนของการกำหนดการที่จะเยือนเบลารุสทางด้านพลเอกลี่ชางฟู่ก็จะเข้าพบกับประมุขรัฐและผู้นำฝ่ายทหารรวมถึงเดินทางไปเยี่ยมชมหน่วยงานต่างๆของกองทัพเบลารุสอีกด้วย จีนและรัสเซียได้ยกระดับความร่วมมือทางทหารโดยมีการจัดลาดตระเวนและซ้อมรบร่วมกันบ่อยขึ้นในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้สำหรับทางด้านพลเอกลี่ชางฟู่นั้นเพิ่งเดินทางไปพบกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียที่กรุงมอสโกเมื่อเดือนเมษายน 2566 และรับปากว่าจะยกระดับความร่วมมือระหว่างกองทัพของทั้งสองชาติและต่อมาในเดือนกรกฎาคมก็ยังได้พบกับผู้บัญชาการทหารเรือของรัสเซียที่กรุงปักกิ่งอีกด้วยความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยครับก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจทีเดียวเมื่อจีนนั้นส่งรัฐมนตรีกลาโหมเดินทางเยือนรัสเซียและก็เบลารุสซึ่งกำหนดการเดินทางนั้นจะเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 14 สิงหาคมไปจนถึงวันที่ 19 สิงหาคมความเคลื่อนไหวเหล่านี้เนี่ยครับก็เป็นความเคลื่อนไหวที่ตะวันตกนั้นก็จับตามองอย่างใกล้ชิดถึงความสัมพันธ์ระหว่างทางด้านรัสเซียกับจีนที่นับวันนั้นยิ่งมีความแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นที่ผ่านมานั้นเนี่ยครับทางด้านความมั่นคงระหว่างจีนกับรัสเซียนั้นได้มีการร่วมมือกันในการซ้อมรบและก็การลาดตระเวนร่วมกันในหลายพื้นที่โดยเฉพาะล่าสุดนั้นมีความเคลื่อนไหวนะครับว่าจีนกับทางด้านรัสเซียนั้นได้มีความร่วมมือในการลาดตระเวนโดยเฉพาะการเฉียดเข้าไปบริเวณพื้นที่阿拉สกาของสหรัฐอเมริกาความเคลื่อนไหวเหล่านี้ก็เลยทำให้ทางด้านสหรัฐอเมริกาและก็ตะวันตกนั้นมองว่านี่เป็นการขยายอิทธิพลของทางด้านจีนและก็รัสเซียร่วมกันโดยเฉพาะในพื้นที่อินโดแปซิฟิกที่จีนเวลานี้ก็ได้มีการดำเนินการเนี่ยครับขยายอิทธิพลอย่างต่อเนื่องสหรัฐอเมริกากับตะวันตกนั้นก็พยายามที่จะขัดขวางไม่ให้จีนนั้นเนี่ยครับแผ่ขยายอิทธิพลมากไปกว่าที่เป็นอยู่เพราะมองว่าการแผ่ขยายอิทธิพลของจีนนั้นทำให้อิทธิพลของสหรัฐนั้นเสื่อมถอยลงนั่นเองความเคลื่อนไหวเหล่านี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวนะครับที่เรียกว่าจีนนั้นเดินหน้าจับมือกับรัสเซียอย่างแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นในขณะที่ตะวันตกนั้นก็พยายามที่จะกดดันจีนให้ทิ้งห่างจากทางด้านรัสเซียจากกรณีที่รัสเซียนั้นเปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนแต่ดูเหมือนว่าทั้งหมดทั้งมวลนั้นจะไม่เป็นผลนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่องTHA Internewsนั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศก็ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่องTHA Internewsในทุกวันนั้นเราจะมีเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกมาฝากคุณผู้ชมได้รับชมรับฟังและทันสถานการณ์โลกไปด้วยกันครับ